นี่ไม่ใช่วิดีโอโฆษณาแต่นี่คือรีวิวจริงจากใจล้วนๆของเราทีมงาน Power Drive Thailand ที่มุ่งเน้น ในการนำเสนอความจริงรีวิวตรงไปตรงมา และให้ข้อมูลแบบไม่มีการแต่งเติม เพราะเราเชื่อว่าความไว้วางใจของผู้ชมมีค่ามากกว่ายอดวิวหรือยอดไลค์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ ที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุด ในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Cadillac CT ห้า V Blackwing รถสปอร์ตซีดานสายดุจากอเมริกาที่หลายคนบอกว่านี่คือรถที่รวมความแรงความหรูและความกล้าเข้าไว้ด้วยกันแต่คำถามคือมันคุ้มไหม มันดีจริง หรือแค่ภาพลักษณ์เราจะมาเจาะลึกกันในคลิปนี้ ก่อนอื่นมาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน Cadillac CT ห้า V Blackwing ปี สองพันยี่สิบห้า มาในโฉมที่ดูทรงพลังดุดันเส้นสายที่ชัดเจนฝากระโปรงหน้าแบบมีช่องระบายอากาศ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของลมขณะขับขี่ และแน่นอนรุ่นที่เรารีวิววันนี้คือสีขาวเงาที่สะท้อนความหรูหราในโชว์รูมหรูของเราในกรุงเทพอย่างแท้จริง ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจของเจ้าสัตว์ร้ายคันนี้เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตร Supercharged ให้กำลังถึง หกร้อยหกสิบแปด แรงม้าแรงบิด แปดร้อยเก้าสิบสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีด และระบบขับเคลื่อนล้อหลังนี่คือหนึ่งในรถที่ยังคงรักษาจิตวิญญาณของคนรักการขับจริงๆ เอาไว้ในยุคที่รถยนต์ไฟฟ้ากำลังเข้ามาครองตลาด อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ วินาทีเสียงเครื่องยนต์คำรามทุกครั้งที่คุณกดคันเร่งมันคือเสียงของพลับงอและอิสระที่แท้จริง ถ้าคุณเป็นคนที่รักการขับขี่แบบสัมผัสถึงแรงบิดทุกจังหวะ Cadillac CT ห้า V Blackwing จะทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงทุกครั้งที่คุณอยู่หลังพวงมาลัย ภายในห้องโดยสารคือความหรูหราผสมผสานกับเทคโนโลยีสุดล้ำเบาะหนังแท้แบบสปอร์ตโอบรับกับสรีระของผู้ขับพวงมาลัยแบบ Flat Bottom พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ อยู่ในระยะใช้งานระบบเสียงคุณภาพสูงหน้าจอดิจิทัลคมชัด พร้อมระบบเชื่อมต่อทันสมัยทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่ไม่มีรถคันไหนที่สมบูรณ์แบบจริงๆ เราต้องพูดถึงข้อเสียที่ผู้ใช้บางคนเจอเริ่มจากเรื่องความประหยัดน้ำมันมันไม่ได้เป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์มากนัก โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่รถติดเพราะเครื่องยนต์แรงมากความประหยัดจึงไม่ใช่จุดเด่น ต่อมาคือช่วงล่างที่แม้จะปรับได้หลายโหมดแต่ในถนนเมืองไทย ที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อบางครั้งอาจจะรู้สึกแข็งเกินไป โดยเฉพาะคนที่เน้นใช้งานแบบครอบครัว อีกจุดที่เราต้องพูดคือราคาทั้งราคาซื้อ และค่าบำรุงรักษารถระดับนี้ไม่ได้ถูกและต้องการการดูแลที่เอาใจใส่สูงหากคุณไม่มีใจรักจริง ๆ หรือมีงบจำกัด อาจต้องพิจารณาให้รอบคอบ แต่ถ้าคุณเป็นสายขับสายใจเต้นแรงสายที่ไม่กลัวเสียงเครื่องยนต์ดังหรือไม่สน เรื่องประหยัดน้ำมัน Cadillac CT ห้า V Blackwing คือหนึ่งในไม่กี่คัน ที่ยังให้คุณได้รู้สึกถึงความมีชีวิต ของการขับขี่มันคือความดิบความแรงความหรูและความกล้าที่รวมอยู่ในคันเดียว และนี่คือความจริงจากทีมงาน Power Drive Thailand ช่องที่ให้คุณมากกว่าแค่รีวิวเรานำเสนอความรู้สึกจริง ความประทับใจจริง และมุมมองจากประสบการณ์จริง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตาม ช่อง Power Drive Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรีวิวรถแรงรถหรูรถใหม่ๆอีกมากมาย ที่จะทำให้คุณได้รู้ทุกแง่มุมก่อนตัดสินใจ